ผมก็ยังเห็นว่าช่องทางทางการทูตหรือการเจรจานั้นมันยังมีอยู่ ถ้าเผื่อแต่ละฝ่ายใช้สติ แล้วก็ดูว่าการที่จะดึงดันเอาประโยชน์แต่ฝ่ายเดียวให้มันสุดโต่งกันไปเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั่นจะนำไปสู่การสงครามอย่างใหญ่หลวง ผมคิดว่ามันเป็นความจงใจมากกว่านะฮะของท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศที่ไม่อยากจะมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศ แล้วก็ผมคิดว่าผู้นำของเราไม่ค่อยจะชาญฉลาดหรือว่าเก่งกล้าในเรื่องต่างประเทศ แล้วก็ไม่อยากจะยุ่ง ผมคิดว่าจะทำอะไรในเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับประเด็นปัญหาของภูมิภาคหรือระดับโลกนั้น เราน่าจะทำในกรอบของประชาคมอาเซียน ผมขอย้อนประวัติศาสตร์ไปสัก 30 ปีนะฮะ ในช่วงที่โกบาชอฟยังเป็นเลขาธิการพรรคแล้วก็ประธานาธิบดีของสหภาพโซเวียต แล้วก็ทางด้านสหรัฐอเมริกาก็คือท่านประธานาธิบดีจอร์จบุชผู้พ่อนะฮะผู้บิดาทั้งสองได้พบปะกันหลายครั้ง แล้วก็ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งสุดท้ายที่ได้พบกันก็คือว่าทางฝ่ายสหภาพโซเวียตโดยโกบาชอฟไม่ขัดข้องที่จะให้เยอรมันตะวันตกกับตะวันออกนั้นรวมเป็นประเทศเดียวกัน หลังจากที่กำแพงเบอร์ลินได้ถูกล่มสลายไปแล้ว แล้วก็ในการนี้เมื่อเยอรมันรวมตัวกันได้เป็นหนึ่งประเทศนั้น เยอรมันทั้งหมดเนี่ยก็ยังคงความเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาทางด้านความมั่นคงของคาบมหาสมุทรแอตแลนติก หรือที่เรียกว่านาโตในขณะเดียวกันโกบาชอฟก็บอกกับบุชว่าทางสหภาพโซเวียตจะไม่ขัดขวางในการที่ประเทศหลังม่านเหล็กทั้งหลายนั้นจะเปลี่ยนแปลงการปกครองสู่ระบอบประชาธิปไตย แล้วก็เข้าสู่ไอ้ตลาดทุนนิยมน่าจะคบหาสมาคมกับประเทศตะวันตกหรือประเทศต่างๆทั่วโลกนั้น สหภาพโซเวียตจะไม่กีดขวาง แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็มี2เงื่อนไขด้วยกันที่โกบาชอฟได้พูดกับประธานาธิบดีบุชและฝ่ายประธานาธิบดีบุชก็ได้รับให้คำมั่นสัญญานะฮะประเด็นที่1คือตกลงว่าจะไม่มีการขยายจำนวนสมาชิกขององค์การนาโตใดๆทั้งสิ้น กับอันที่2ทั้งสองฝ่ายคือสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียตนะฮะจะมีการเจรจาเพื่อที่จะได้ลดกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์โดยเฉพาะจรวดระยะสั้นหรือว่าวิสัยสั้นนะฮะหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า disarmament นะฮะแล้วก็ทั้งสองอย่างนี้ทางฝ่ายประธานาธิบดีบุชก็ได้ปฏิบัติตาม แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งประธานาธิบดีจากบุชผู้พ่อมาเป็นประธานาธิบดีบิลคลินตันสหรัฐอเมริกาเริ่มที่จะไม่ค่อยจะรักษาคำพูด แล้วก็อันแรกเลยก็คือการขยายตัวของประเทศจำนวนประเทศสมาชิกขององค์การนาโต เริ่มที่ประเทศบอลติกทั้ง3ใช่ไหมฮะเอสโตเนียลิทัวเนียแล้วก็ลัตเวียแล้วก็ต่อมานะฮะหลังจากคลินตันไปแล้วก็ต่อด้วยบุชผู้ลูกอะไรพวกนี้มันก็มีการขยายตัวของจำนวนประเทศสมาชิกนาโต้ที่สำคัญคือโปแลนด์ฮังการีแล้วก็เช็กแล้วก็ในช่วง10ปีมาเนี่ยนะฮะหลังจากที่โกบาชอฟไปแล้วสหภาพโซเวียตล่มสลายนั้นรัสเซียซึ่งมาสืบทอดสหภาพโซเวียตนั้นก็อ่อนเปลี้ยเพราะมีประเด็นปัญหาภายในมากประธานาธิบดีเยลเซนบริหารไม่เป็นแล้วก็แถมจะติดเหล้าเมาสุราแล้วก็มีการในโกงกินกันสำหรับญาติพี่น้องเครือข่ายทั้งหลายเอาทรัพยากรของโซเวียตหรือของรัสเซียนั้นเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของตนเองเอาเงินไปแอบฝากไว้ที่ลอนดอนที่สวิตเซอร์แลนด์อะไรต่างๆนานาเหล่านี้แล้วก็รัสเซียณวันนั้นหรือเมื่อ 20 ปีที่แล้วนั้นก็อ่อนเปลี้ยไม่มีพละกำลังที่จะไปทัดทานการขยายตัวขององค์การนาโต้ในขณะเดียวกันการขยายตัวของสหภาพยุโรปด้วยก็เหมือนกับว่าฝ่ายตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกานั้นมาเก็บตกจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตแล้วมันก็ขยายตัวมาใกล้ประชิดพรมแดนของรัสเซียรัสเซียก็พูดเสียงอ่อยๆบอกว่าเอ๊ะยูไม่ได้รับคำมั่นสัญญานะฮะเพราะว่าการที่นาโต้จะขยายสมาชิกสภาพนั้นมันก็จะเข้ามาที่ชายแดนรัสเซียมากยิ่งขึ้นมันทำให้รัสเซียมีความอ่อนไหวนะฮะ ต่อเสถียรภาพและความมั่นคงของตนเองในขณะเดียวกันนั้นนะฮะมันก็ไม่มีความจำเป็นใดที่นาโต้จะต้องขยายสมาชิกเพราะว่าสหภาพโซเวียตแล้วก็องค์การสันธิสัญญาร่วมกันของฝ่ายโลกม่านเหล็กนั้นน่ะก็คือองค์การวอร์ซอก็ล่มสลายไปแล้วมันไม่มีเหตุผลอันใดแต่ว่าทางฝ่ายตะวันตกนำโดยสหรัฐอเมริกาก็ยังไม่ลดละแล้วก็ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาก็อยากจะไปเก็บตกคือเอายูเครนจอร์เจียเข้ามาเป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยในขณะเดียวกันทางรัสเซียนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้ปกครองจากเยลซินมาเป็นปูตินปูตินก็สามารถที่จะอะไรครับตั้งไข่ให้กับรัสเซียได้ขจัดการทุจริตคอร์รัปชันการขโมยทรัพยากรของประเทศต่างๆนานาปราบพวกมาเฟียนะฮะการเมืองธุรกิจทั้งหลายจนประสบความสำเร็จเงินทองไหลสู่กลับหรือว่าไม่รั่วไหลเข้าสู่รัสเซียเสริมสร้างแสนยานุภาพนะครับมีความมั่นคงทางด้านสังคมและเศรษฐกิจมากขึ้นปูตินก็เลยเรียกร้องต่อสหรัฐอเมริกาต่อสหภาพยุโรปต่อองค์การนาโต้ว่าไอ้ที่พูดกันไว้สมัยโกบาชอฟอยู่ต้องเริ่มดำเนินการต้องค่อยๆถอยองค์การนาโต้ออกไปจากชายแดนของรัสเซียแต่ว่าทางฝ่ายตะวันตกสหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมก็ยังไปยุแยงกระแทงยั่วหรือว่าดันให้ยูเครนยังประกาศออกมาว่าอยากจะเข้ามาเป็นสมาชิกของนาโต้รัสเซียก็เคลื่อนทัพเข้ามาหรือไปสนับสนุนชาวยูเครนสัญชาติรัสเซียให้เริ่มตั้งตนเป็นอิสระในขณะเดียวกันจอร์เจียก็เต้นแรงเต้นการัสเซียก็ส่งปูตินก็ส่งทหารเข้าไปทุบหัว จอร์เจียเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ไอ้ความเพียรพยายามขององค์การนาโตที่จะให้ยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกของนาโตมันไม่จบไม่สิ้นจนกระทั่งวินาทีนี้ปูตินก็เลยต้องแสดงจุดยืนให้ชัดว่านอกเหนือจากไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาแล้วณวันนี้เนี่ยถ้าเผื่อยูเครนเข้ามาเป็นสมาชิกนาโตก็หมายความว่าทหารอเมริกันจะมายืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านของรัสเซียอันนี้เป็นสิ่งที่รัสเซียไม่ว่าจะเป็นปูตินหรือจะเป็นประธานาธิบดีทั้งอดีตปัจจุบันในอนาคตจะยอมไม่ได้ที่จะเห็นทหารอเมริกันในหมวกขององค์การนาโต้ประชิดอยู่ที่หน้าบ้านของตนเองเพราะฉะนั้นปูตินก็เริ่มอะไรครับแสดงพละกำลังดังที่เห็นอยู่ล่าสุดก็คือเมื่อวานนี้ก็ได้ประกาศให้การรับรองกับเขตที่แยกออกมาจากอะไรฮะยูเครนคืออะไรเดนิสกับลอบัตดังที่ทราบกันดีอยู่แล้วมันก็ยังมีความคิดว่าอาจจะขยายพื้นที่ลึกเข้าไปในยูเครนขึ้นมาเรื่อยๆคราวนี้ประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าประเด็นปัญหามันไม่ได้เริ่มที่ทางฝ่ายรัสเซียหรือปูตินมันอยู่ที่ว่าทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้ทบทวนความเป็นมาทางด้านประวัติศาสตร์และคำมั่นสัญญาแล้วก็ยังไม่ให้ความสนใจ ต่อความหวาดกลัวหวาดเกรงเกี่ยวกับความมั่นคงของรัสเซียนะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้มีเหตุผลอันใดว่าจะต้องดึงดันที่จะต้องเอายูเครนเข้ามาอยู่ในองค์การนาโต้หรือสหภาพยุโรปให้ได้เพราะว่ามันมีวิถีทางอื่นที่จะอะไรช่วยพัฒนายูเครนให้ความมั่นคงและก็ความปลอดภัยต่อยูเครนเช่น ทางฝ่ายสหรัฐกับรัสเซียอาจจะประกาศที่จะยืนยันนะครับยืนยันความอยู่รอดของยูเครนแล้วร่วมกันพัฒนาเศรษฐกิจของยูเครนได้มันมีหนทางอื่นๆอีกมากมายที่จะหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าระหว่างกันแล้วก็ช่องทางก็ยังเปิดอยู่ว่ามันจะต้องมีการเจรจาเกี่ยวกับความมากน้อยขององค์การนาโต้กับอันที่สองปฏิเสธไม่ให้ยูเครนต้องเข้าเป็นสมาชิกเพื่อสร้างความสบายใจให้กับรัสเซียได้หรือไม่หรืออันที่สามคือที่เขาเรียกว่าการันตีคือให้การค้ำประกันคำมั่นสัญญาเกี่ยวกับความเป็นอธิปไตยของยูเครนต่างๆนานาเหล่านี้นะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาในช่วงหลายๆสัปดาห์จนถึงวินาทีนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างจะแปลกใจที่ประธานาธิบดีไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาและผู้นำของยุโรปทั้งหมดเลยทางฝ่ายตะวันตกนั้นก็ยังมาพูดเช้าเย็นว่ายูเครนเป็นประเทศอธิปไตยมีสิทธิเสรีภาพที่จะกำหนดใจตนเองจะเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ให้ได้นั่นพูดเรื่องหลักการแต่มันก็มีทฤษฎีทางการเมืองว่าด้วยอะไรฮะ realism หรือความเป็นจริงเป็นจังว่าจะพูดว่ายูเครนมีสิทธิเสรีภาพแต่ว่าไม่คำนึงถึงความเดือดเนื้อร้อนใจของรัสเซียว่าด้วยความมั่นคงและการเสียสัญญาของอะไรฮะฝ่ายสหรัฐอเมริกาโดยอดีตประธานาธิบดีบุชเนี่ยไม่ได้มันก็ต้องมานั่งคุยกันครับ ทั้งฝ่ายสหรัฐอเมริกาและฝ่ายยุโรปตะวันตกทั้งหมดเนี่ยก็บอกว่าเมื่อรัสเซียลุกคืบเข้ามาในยูเครนแล้วก็อาจจะอะไรฮะเข้ามาโจมตีครอบงำยูเครนทั้งหมดทางฝ่ายสหรัฐแล้วก็พันธมิตรยุโรปตะวันตกทั้งหมดนั้นก็จะมีการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างใหญ่หลวงเป็นการแก้เผ็ดแต่ว่ายังไม่ได้มีการแสดงอาการใดๆว่าจะส่งทหารเข้าไปในยูเครนเพื่อช่วยยูเครนรบกับรัสเซียนะครับอันนี้เป็นอันที่หนึ่งซะก่อนคราวนี้มันก็ต้องมาถามกันว่าการคว่ำบาตรเนี่ยมันจะทำให้รัสเซียต้องคุกเข่าต่อฝ่ายตะวันตกและสหรัฐอเมริกาหรือไม่อันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงประวัติศาสตร์ในอดีตจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2สงครามกลางเมืองในรัสเซียช่วงอะไรฮะปฏิวัติสังคมเมื่อ100 กว่าปีมาแล้วเนี่ยคนรัสเซียเป็นมนุษย์ที่ค่อนข้างจะอดทนเพราะฉะนั้นแล้วก็รัฐปูตินควรจะคิดว่าถ้าเปิดถูกคว่ำบาตรเป็นที่สุดพิสุทธิ์อย่างฝ่ายตะวันตกนั้นกับการที่จะแลกกับการเข้าไปอะไรฮะยึดครองยูเครนหรือว่าการที่จะประกาศให้แน่ชัดว่าพร้อมจะชนกับองค์การนาโต้ผมก็คิดว่าปูตินคงเอาจริงอะฮะคงไม่ยินยอมเพราะว่าคนรัสเซียมันเคยอดอยากมาตายเป็น10 ล้านเนี่ยในการจะถูกคว่ำบาตรไม่มีกินไม่มีใช้อยู่กับสโนเนี่ยเขาได้พิสูจน์มาให้เห็นว่าเขาเป็นมนุษย์ที่แสนจะอึดชาติหนึ่งของโลกนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็คว่ำบาตรมันก็คว่ำได้แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาปัญหาคือองค์การนาโต้จะต้องไม่ขยายเข้าไปในยูเครนในจอร์เจียหรือประเทศอดีตประเทศในเครือข่ายของโซเวียตอื่นๆอีกเป็นอันขาดอันนี้มันเป็นคำพูดกันง่ายๆคือ yes or no นะฮะผมคิดว่าตราบใดที่สหรัฐอเมริกายังจะขยายองค์การนาโต้จะเป็นปูตินวันนี้หรือจะปูตินลูกปูตินวันหน้าก็จะไม่มีการยินยอมเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มันก็จะต้องคิดกันให้ดีทบทวนกันให้ดีแล้วก็หันกลับสู่โต๊ะเจรจาผมคิดว่า ผมเคยเป็นทูตทั้งที่มอสโกแล้วก็จากที่มอสโกผมก็เป็นทูตประจำกรุงเคียฟแล้วก็ยูเครนด้วยนะฮะเคยเป็นทูตประจำที่เบลารุสด้วยผมพอที่จะเข้าใจที่ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า sentiment ความรู้สึกนึกคิดของคนรัสเซียเป็นสำคัญและที่มันสำคัญก็คือว่าปัญหาความต่างระหว่างคนยูเครนกับคนรัสเซียได้เขามีความเหมือนกับเรากับลาวเนี่ยมันแยกแยะกันลำบากใช่ไหมฮะมันก็มีความผูกพันทางด้านประวัติศาสตร์เชื้อชาติอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะฮะรัสเซียก็ไม่สามารถที่จะเห็นว่าเมื่อยูเครนเข้าเป็นสมาชิกขององค์การนาโต้แล้วก็เท่ากับยูเครนมาเป็นศัตรูหรือว่าเป็นทนายหน้าด่าต่างให้กับทางฝ่ายตะวันตกอันนี้เขาก็ยอมไม่ได้มันก็อยู่ที่ผู้นำของยูเครนด้วยว่าจะต้องคิดหน้าคิดหลังให้มันดีทบทวนให้ดีว่าได้เข้าเป็นสมาชิกองค์การนาโต้เป็นศัตรูถาวรกับรัสเซียนี่จะได้ไหมและจะได้นานไปเท่าไหร่นะในขณะเดียวกันองค์การนาโต้หรือสหรัฐอเมริกาก็บอกว่าพร้อมที่จะรบกับรัสเซียไหมเพราะว่าถ้าว่ามันการสู้รบกันอย่างกว้างขวางเนี่ยมันไม่สามารถที่จะจำกัดขอบเขตอยู่ในยูเครนได้ มันอาจจะขยายเข้าไปถึงสมาชิกขององค์การนาโต้เช่นพวกกลุ่มประเทศบอลติกไปถึงโปแลนด์ไปถึงฮังการีแล้วมันก็ไม่นานเกินรอมันอาจขยายถึงเยอรมันได้และที่มันสำคัญก็คือรัสเซียมีจรวดหรือว่าขีปนาวุธจรวดที่ติดหัวนิวเคลียร์ถึง 10,000 หัวด้วยกันนะครับนะฮะทางฝ่ายยุโรปก็มีการคุ้มกันจากสหรัฐอเมริกาแน่นอนแล้วก็มีฝรั่งเศสกับอังกฤษที่มีอาวุธนิวเคลียร์ถ้าเผื่อมันหยุดยั้งไม่ได้มันก็จะนำไปสู่การใช้อาวุธนิวเคลียร์ก็จะไม่มีใครแพ้ใครชนะมันก็จะวายวอดกันไปทั้งโลกอะฮะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญและผมคิดว่ารัสเซียคงไม่ยอมอะตายเป็นตายคือมันก็เหมือนว่าหมาจนตรอกหรือว่าคนที่มันจนอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะสูญเสียผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ทางผู้นำตะวันตกแล้วก็โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาต้องคิดให้รอบคอบว่าจะไม่ยอมทำให้โลกมันวอดวายไปด้วยกระดูกชิ้นเดียวคือยูเครนหรือไม่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่ารัสเซียกับสหรัฐอเมริกาชนกันเต็มที่ที่มลรัฐ阿拉สกาทางด้านโน้นอันนั้นมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องอะไรเรื่องที่3คือเรื่องของยูเครนแล้วก็มาเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ถูกไม่ควรนะถ้าเผื่อตราบใดที่ทางฝ่ายนาโต้หรือฝ่ายตะวันตกและสหรัฐอเมริกาไม่ประกาศให้แน่ชัดซึ่งมันเคยมีข้อเสนอมาว่าให้มีการพักการยื่นใบสมัครของยูเครนในการเข้าเป็นสมาชิกขององค์การนาโต้20 ปีนะฮะนั่นก็เป็นอีกทางหนึ่งคือชะลอที่เขาเรียกว่าอะไร moratorium ไม่ให้มีการยื่นสมาชิกขององค์การนาโต้นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญอันที่สองก็ยอมรับนะฮะหลักการว่าด้วย security interest หรือว่าผลประโยชน์ทางความมั่นคงของรัสเซียว่าจะต้องไม่มีกองกำลังขององค์การนาโต้ประชิดพรมแดนของรัสเซียหรือใกล้พรมแดนของรัสเซียแบบ ชะเง้อหน้าเข้าไปแล้วมันก็มองเห็นกันหรือว่าทหารของสองฝ่ายนะฮะสามารถที่ร้องเพลงร่วมกันได้อันนี้มันก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ฝ่ายตะวันตกต้องคิดว่าปูตินเอาจริงหรือเปล่าจะเดาใจไหมนะฮะไอ้ต่างๆเหล่านี้นะแต่ผมคิดว่ารัสเซียยอมไม่ได้เรื่องการขยายตัวขององค์การนาโต้อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะเปิดให้มีการเจรจาแล้วก็อะไรที่จะทำได้ก็ช่วยกันถอยหลังกันคนละก้าวได้นะฮะและเป็นที่สำคัญคือถ้าเผื่อชะลอการเพิ่มสมาชิกองค์การนาโต้20 ปีในขณะเดียวกันให้มีการอะไรฮะประกันความปลอดภัยและอำนาจอธิปไตยของยูเครนหรือจะเป็นของจอร์เจียไอ้นี้มันอยู่ในวิสัยที่จะทำได้แล้วมันก็มีประวัติศาสตร์ที่มันได้ทำกันมาแล้วในเรื่องของการประกันความมั่นคงของประเทศหนึ่งใดผมก็ยังเห็นว่าช่องทางทางการทูตหรือการเจรจานั้นมันยังมีอยู่ถ้าเผื่อแต่ละฝ่ายใช้สติแล้วก็ดูว่าการที่จะดึงดันเอาประโยชน์แต่ฝ่ายเดียวให้มันสุดโต่งกันไปเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะนั่นจะนำไปสู่การสงครามอย่างใหญ่หลวงถ้าเผื่อมันขยายตัวแล้วมันไม่ใช่ สงครามที่เขาเรียกว่าในรูปแบบเอาปืนใหญ่รถถังยิงกันเอาเครื่องบินไปทิ้งระเบิดมันจะมีเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เข้ามาอยู่ด้วยเพราะว่ารัสเซียจะมองในเรื่องของความอยู่รอดของตนเองและอาวุธสุดท้ายที่จะมีอยู่ที่จะอะไรฮะเอาชนะให้ได้หรือป้องกันตนเองให้ได้คืออาวุธนิวเคลียร์ ก็มี2จุดนะฮะก็คือตรงจุดนี้นะครับถ้าเผื่อมันไม่เจรจากันตั้งแต่บัดนี้ไปอันจุดที่2ก็ชนวนของจีนกับไต้หวันเพราะว่ายังไงสหรัฐอเมริกาหรือญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็ต้องมาช่วยปกป้องไต้หวันไม่ให้จีนเข้าใช้กำลังยึดครองนะฮะก็2จุดแล้วอันที่3ก็คืออิหร่านแอบมีอาวุธนิวเคลียร์เมื่อไหร่ก็ต้องโจมตี อิสราเอลเป็นประเทศแรกเพราะว่าอิหร่านเห็นว่าคนอิสราเอลไม่ใช่เป็นมนุษย์ที่ควรจะอยู่บนโลกนี้ใช่ไหมฮะมันก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันมันก็ตรงตะวันออกกลางมันก็เป็นไปได้จุดที่4ก็คือไอ้สามเส้าระหว่างปากีสถานจีนแล้วก็อินเดียซึ่งมันก็เริ่มต้นมาจากการพิพาทดินแดนระหว่างจีนกับอินเดียที่หิมาลัยกับอันที่2ก็เรื่องแคชเมียร์ระหว่างปากีสถานกับอินเดียแล้วก็ทั้งปากีสถานทั้งอินเดียทั้งจีนก็ต่างก็ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์กันทั้งนั้น ผมคิดว่าด้วยตัวเราเองน้ำหนักไม่พอฮะแล้วก็ผมคิดว่าผู้นำของเราไม่ค่อยจะชาญฉลาดหรือว่าเก่งกล้าในเรื่องต่างประเทศแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งผมคิดว่าจะทำอะไรในเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับประเด็นปัญหาของภูมิภาคหรือระดับโลกนั้นเราน่าจะทำในกรอบของประชาคมอาเซียนคือทำร่วมกัน10ประเทศแล้วมันก็มีพี่เบิ้มใหญ่คืออินโดนีเซียเป็นประเทศอิสลามที่ใหญ่ที่สุดเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดประชากรก็มากที่สุดถ้าเผื่อเราร่วมทำอะไรกันโดยมีอินโดนีเซียเป็นแกนของอาเซียนเราก็คงจะมีน้ำหนักนะฮะในการที่จะเสนอข้อคิดเห็นแล้วก็หาทางออกเพราะว่า อินโดนีเซียก็สามารถที่จะพูดในนามของพวกเราได้ที่สหประชาชาตินะฮะนั่นเป็นเวทีที่หนึ่งอันที่สองปีนี้อินโดนีเซียเป็นประธานกลุ่ม 20 ขณะที่ไทยเป็นประธานกลุ่มเอเปกใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะร่วมมือกันได้ใช้เวทีเหล่านี้เพราะว่าจะเป็นกลุ่มเอเปกมันก็มีรัสเซียมีสหรัฐมีจีนใช่ไหมฮะ G20 มันก็มีพวกนี้ทั้งหมดและที่สหประชาชาติทุกคนก็อยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นอินโดนีเซียในนามของอาเซียนแล้วเราอาจจะเข้าไปช่วยอินโดนีเซียอย่างเต็มที่เราก็สามารถที่จะมีซุ้มมีเสียงเป้าคืออะไรก็เพื่อให้เกิดสันติภาพเสถียรภาพแล้วไม่ให้มีการสงครามเพราะการสงครามมันไม่ได้มีผลประโยชน์หรือดีอะไรกับใครเลยทั้งสิ้นนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นความจงใจมากกว่านะฮะของท่านนายกกับท่านรัฐมนตรีต่างประเทศที่ไม่อยากจะมีบทบาทในเวทีระหว่างประเทศอันนี้ ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่ทราบแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นนโยบายที่ภาษาอังกฤษเขาใช้ว่า proactive คือไม่ลุกคืบไม่ก้าวหน้าไม่อะไรเราแทบจะไม่มีข้อคิดเห็นใดๆอันนี้ท่านหาคำตอบได้แม่โขงตอนบนเรื่องทะเลจีนตอนใต้เรื่องข้อพิพาทระหว่างปากีสถานกับอินเดียเรื่องของอินเดียกับจีนเรื่องของอินโดแปซิฟิกเรื่องของการก่อการร้ายสากลเรื่องของจีนกับไต้หวันเรื่องที่ซีเรียเรื่องนิวเคลียร์ของอิหร่านเรื่องปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะฮะและณวันนี้เรื่องยูเครนกับรัสเซียไม่ได้มีเสียงออกมาจากรัฐบาลไทยหรือจากโฆษกกระทรวงต่างประเทศหรือว่าจากโฆษกทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านรัฐมนตรีหรือท่านนายกคิดอ่านอย่างไรแล้วที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่ามันไม่ได้มีการอภิปรายในรัฐสภาของเราจะเป็นวุฒิสภาจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าร่วมกันทั้งสองสภาเป็นรัฐสภาก็เสมือนกับว่าเราทั้งประเทศไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวไม่รู้ไม่ชี้กับความเป็นไปมันก็เป็นเรื่องน่าเสียดายฮะแต่มันก็ไม่ช้าเกินไปเพราะเราเคยมีบทบาทนำอย่างมากในเวทีระหว่างประเทศเป็นที่โดดเด่นเราคงจำถึงท่านดร.ถนัดคอมัน ได้ใช่ไหมครับอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเราโดดเด่นมาก